ตอบคำถามคอมเมนต์นี้นะคะ เรื่องคอเทคนิคร้องไม่เพี้ยนนะคะ Nellie B คิดว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุของการร้องเพี้ยนเนี่ยมันเป็นไปได้สองแบบเนาะแบบแรกก็คือหูเราเพี้ยนกับแบบที่สองก็คือเราไม่รู้วิธีเปล่งเสียง ในโน้ตนั้นๆนะคะก็เลยทำให้เพี้ยนแต่ step แรกเลยเนี่ยแนะนำให้ลองเช็คก่อนว่า เราหูเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนนะคะเทคนิคง่ายๆก็คือถ้าเราร้องแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยอันนี้เราร้องไม่ได้ มันเพี้ยนนี่หว่าอย่างเงี้ยก็แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะหูเราอ่ะไม่เพี้ยนแต่แค่เราอ่ะไม่รู้วิธีที่เปล่งเสียงโน้ตนั้นๆนะคะให้มันไปถึงโน้ตนั้นได้หรือว่าลงต่ำไม่ถึงอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้เทคนิคในการปล่อยเสียงหรือเปล่งเสียงอะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราร้องเพี้ยนมาจากการที่คนอื่นมาบอกเราว่าเฮ้ยที่เธอร้องอยู่อ่ะมันเพี้ยนนะแล้วเราฟังตัวเองไม่ออกว่าเราอ่ะร้องเพี้ยนอันเนี้ยคือหูเราอาจจะเพี้ยนจริงๆนึกออกไหมอ่ะ แต่ในกรณีแรกนะคะที่เราร้องเพี้ยนแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราร้องเพี้ยนเนี่ย อาจจะต้องใช้การบันทึกเสียงเข้ามาช่วย โดยที่เราก็จะกดอัดโทรศัพท์นะคะในโน้ตที่เราต้องการจะร้องเนาะอย่างเช่นเราวอร์มเสียงหรือว่าเราร้องเพลงอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเราก็กดโทรศัพท์อัดเลยว่าเฮ้ย เราร้องแล้วเนี่ยมันเพี้ยนหรือเปล่าถ้าเราฟังไม่ออกเนี่ยก็ ก็ต้องแบบฝึกฟังบ่อยๆแล้วก็ร้องอัดบ่อยๆแล้วก็ให้คนอื่นช่วยฟังนะคะก็อาจจะพอแก้เรื่องหูเราขึ้นมาได้บ้างนะในกรณีที่เราไม่ได้เป็นโรคหรือว่าเป็นอะไรแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเกือบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องหูเพี้ยนหรอกแค่ไม่คุ้นกับโน้ตแต่ปัญหาหลักจริงๆอาจจะเป็นเรื่องของการไม่คุ้นกับโน้ตแล้วก็การเปล่งเสียงในโน้ตนั้นๆแค่นั้นเองนะคะวิธีแก้ก็คือการฝึกวอร์มสเกลเสียงค่ะสเกลเสียงหลักในการวอร์มนั่นก็คือ Major Scale ส่วนในเรื่องของ Major Scale มันมีโครงสร้างอะไรเป็นยังไงบ้างอ่ะ Nellie B จะไม่พูดในตรงนี้เนาะเพราะไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปเอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องของการวอร์มสเกลเสียงที่เรียกว่า C Major Scale กันเลยวิธีร้องก็คือร้องแบบนี้นะคะ โดเรมีฟาโซลาทีโด ลองร้องดูค่ะ ทำแบบนี้บ่อยๆนะคะจนเราจำเสียงของบันไดเสียงที่เรียกว่า C major scale ได้แล้วจากนั้นเนี่ยหูเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็พัฒนาไปเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะถ้าชอบก็กด follow กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะจะได้มาฝึกด้วยกันชอบคลิปดีๆก็กดติดตามไว้เลยค่ะ